สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตเปิดประทุนที่ขึ้นชื่อว่ามีสมรรถนะและบุคลิกเฉพาะตัวที่สุดคันหนึ่งของ Honda นั่นก็คือ Honda S2000 รถโรดสเตอร์ขับหลังที่กลายเป็นตำนานตั้งแต่วันเปิดตัวจนถึงทุกวันนี้ แม้จะหยุดผลิตไปนานแล้วแต่เสน่ห์ของมันก็ยังตราตรึงในใจคนรักรถทั่วโลก เริ่มจากภายนอกกันก่อน Honda S2000 มีเส้นสายตัวถังที่ออกแบบมาอย่างโฉบเฉี่ยวในสไตล์สปอร์ตยุคปลาย 90 ถึงต้น 2000S ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบเรียวยาวที่รับกับกระจังหน้าทรงแคบ ให้ความรู้สึกปราดเปรียวและดุดัน ฝากระโปรงหน้ามีความยาวพิเศษตามสไตล์รถเครื่องวางหน้า ขับเคลื่อนล้อหลังทำให้สัดส่วนตัวรถดูคลาสสิกในแบบโรดสเตอร์ด้านข้างเส้น character line ชัดเจนล้ออัลลอยขนาด 16 หรือ 17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมความสปอร์ตได้อย่างลงตัวส่วนด้านท้ายก็ไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายทรงรีพร้อมฝาท้ายที่ออกแบบให้ดูเตี้ยและกว้าง สปอยเลอร์เล็กๆติดมาให้แบบกลมกลืนตัวหลังคาผ้าใบสามารถพับเก็บได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที เพิ่มความสนุกในการขับแบบเปิดหลังคารับลม ภายในห้องโดยสารของ S2000 แม้จะเป็นรถสปอร์ต 2 ที่นั่งแต่ Honda ก็จัดวางทุกอย่างอย่างลงตัวเบาะนั่งทรงสปอร์ตโอบกระชับตัวผู้ขับและผู้โดยสาร วัสดุภายในใช้โทนสีดำเป็นหลักให้ความรู้สึกจริงจังและพร้อมลุย แผงคอนโซลเน้นการหันเข้าหาผู้ขับชัดเจน มาตรวัดความเร็วและรอบเครื่องเป็นแบบดิจิตอลที่ถือว่าล้ำยุคมากในช่วงเวลานั้นหน้าปัดรอบเครื่องอ่านได้ถึง 9,000 รอบต่อนาทีซึ่งเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ พวงมาลัยขนาดเล็กกระชับมือคันเกียร์สั้นและคมมากทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบเสียงและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีมาให้พอสมควร แม้จะไม่หรูหราเท่ารถยุคใหม่แต่ทุกอย่างออกแบบมาเพื่อการขับขี่เป็นหลัก ด้านสมรรถนะนี่คือจุดที่ทำให้ S2000 กลายเป็นตำนานมันมาพร้อมเครื่องยนต์รหัส F20C ขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบ DOHC VTEC ให้กำลังสูงสุดถึง 240 แรงม้าที่รอบเครื่องมหาศาลถึง 8,300 รอบต่อนาที และสามารถถลากรอบได้ถึง 9,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับเครื่องยนต์ NA ในยุคนั้นอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมงทำได้ประมาณ 6 วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ราวๆ 240 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่มีจังหวะเข้าเกียร์สั้นและแม่นยำอย่างที่สุด การขับเคลื่อนล้อหลังผสานกับระบบช่วงล่างอิสระทั้ง 4 ล้อทำให้การเข้าโค้งมั่นใจและบาลานซ์ของตัวรถยอดเยี่ยม การกระจายน้ำหนักหน้าหลังเกือบ 50-50 ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ช่วยให้มันควบคุมง่ายและสนุกสุดๆเสียงเครื่องยนต์ของ S2000 ก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งเมื่อรอบเครื่องไต่ขึ้นสูงเสียง VTEC ที่เปิดทำงานจะเปลี่ยนโทนเสียงทันทีจากนุ่มนวลเป็นดุดัน สร้างความเร้าใจให้ผู้ขับทุกครั้งที่กดคันเร่งแรงๆซึ่งนี่คือประสบการณ์ที่ทำให้เจ้าของหลายคนตกหลุมรักแบบถอนตัวไม่ขึ้น ในแง่การใช้งานจริงแม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่ S2000 ก็มีความทนทานในแบบฉบับ Honda ชิ้นส่วนเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังมีชื่อเสียงเรื่องความแข็งแกร่ง ถ้าดูแลตามระยะก็ใช้งานได้ยาวนานไม่จุกจิก ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับรถสปอร์ตยุคเดียวกัน สำหรับราคาของ Honda S2000 ในตลาดปัจจุบันขึ้นอยู่กับสภาพปีที่ผลิตและความเดิมของรถรุ่นแรกแรกอย่าง AP1 ที่ยังเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรมักจะมีราคาตั้งแต่ประมาณ 1.8 ล้านไปจนถึงกว่า 2.5 ล้านบาทในสภาพดีส่วนรุ่นหลังอย่าง AP2 ที่เปลี่ยนเป็นเครื่อง 2.2 ลิตรและมีการปรับช่วงล่างจะมีราคาสูงกว่าบางคันที่สภาพ